สวัสดีครับ ช่อง Ta-Ueng ภูไทนะครับ วันนี้ ขอยกเว้นภาษาภูไทสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมา Review นะครับนำเสนอปืนพกสั้น ประเภทปืนลูกโม่นะครับดูเลยครับ นี่ครับ เป็นปืนลูกโม่ลำกล้องขนาด 2 นิ้วนะครับ ก่อนอื่นขอเช็คดูความปลอดภัยก่อนนะครับ กระสุนบรรจุมีไหม ไม่มีนะครับ ไม่มี นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนลูกโม่กระบอกนี้มี รูโม่ทั้งหมด 6 รูด้วยกัน เป็นปืนบรรจุ 6 นัดนะครับ ปืนโครงเจนะครับ ปืนโครงเจ นะครับ ไม่มีศูนย์หลัง ส่วนศูนย์หน้าก็เป็นศูนย์หน้าแบบตายนะครับ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าบนโครงปืนนี่ มีการบากล่องนะครับ มีการบากล่อง นะครับ เพื่อเป็นจุดสำหรับเล็งไปใส่ศูนย์หน้านะครับ เล็งตามบากล่อง บนสันโครงปืนเนี่ยก็ไปใส่ศูนย์หน้านะครับ เวลาเล็ง นะครับยี่ห้อนะครับ นี่ครับยี่ห้อครับ Taurus นะครับ ปืน Taurus ด้านโครงปืนด้านขวานี่ก็จะมี mark โลโก้นะครับ แล้วก็จะมี mark ตัวหนังสือนะครับ เหนือโครงไกขึ้นมานิดนึง บนโครงปืนนะครับ อยู่ใต้โม่นะก็จะเป็น คำว่า Made in Brazil นะครับ แล้วก็มีหมายเลข serial number ของปืน ข้างลำกล้องด้านขวาก็มีหมายเลข serial number ของปืนเช่นกันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีปุ่มสำหรับ ปลดโม่นะครับ แล้วก็มีสลักยี่ห้อตัวหนังสือ ข้างลำกล้องด้านซ้ายนะครับ ปืนโมเดล M856 นะครับ บรรจุ 6 นัด ปืนโครงเจ ใต้นกสับนะครับ บนโครง ก้านนกสับแล้วก็จะมีรู สำหรับกุญแจล็อกนกนะครับ ล็อกนกสับไม่ให้ทำงานได้นะครับ ไว้ป้องกันเผื่อเด็กๆลูกๆอาจจะมีการพลั้งเผลอหรือแอบ เล่นปืนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ท่านก็สามารถที่จะล็อก กุญแจตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ นกสับนั้นได้ทำงานนะครับ ถ้าล็อกตัวนี้แล้วก็นกสับตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน นะครับ ปืนนี่ทั้งโครงนะ frame ลำกล้องแล้วก็โม่นะครับผลิตจากเหล็กสเตนเลสสตีลนะครับ ก็ สวยงามนะครับ สำหรับปืน Taurus M856 กระบอกนี้ ปืน Taurus นี่นะครับเขาได้ผลิต ปืนโครงเจลำกล้อง2นิ้วออกมาด้วยกัน3รุ่นด้วยกันนะครับ ก็มีรุ่น M85 หรือ M85 นะครับ ก็ทำจากสเตนเลส เช่นกันนะครับเพียงแต่ว่า ตัวโม่เนี่ยบรรจุ5นัดเท่าๆกับปืน Smith & Wesson M60 นะครับที่เป็นโครง J แล้วก็บรรจุ5นัด ทั้งลำกล้อง2นิ้วแล้วก็3นิ้ว นะครับ กระบอกที่2หรือรุ่นที่2ก็คือ M856 กระบอกนี้แหละนะครับโม่บรรจุ6นัด และอีกกระบอกหนึ่งก็คือ M817 โม่บรรจุ7นัดก็ลำกล้อง2นิ้วเช่นกันนะครับ สำหรับความพิเศษของ M856 กระบอกนี้นะครับก็จะมี ความพิเศษกว่า M85 บรรจุ5นัดแล้วก็ M817 บรรจุ7นัดอยู่ก็คือตัวด้ามจับนะครับ ด้ามจับกระบอกนี้นี่จะ กำมิดชิดนะครับ นิ้วก้อยเนี่ยก็สามารถรัด ด้ามปืนได้มิดชิดนะครับส่วน M85 แล้วก็ M817 นั้นนิ้วก้อยนะครับ จะรัด ด้ามปืนได้ไม่มิดชิดเท่ากระบอกนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาในเมืองไทยนี่ ก็ยังถือว่าเป็นปืนราคาระดับล่างนะครับ ก็ ช่วงนี้ราคาต่ำลงมากนะครับสำหรับปืน Taurus นะครับ แต่คุณภาพนี่โอ้โหคุ้มราคามากนะครับ ทุกวันนี้ราคา 40,000 กว่าบาทสำหรับราคาประชาชนพาณิชย์ทั่วไป ส่วนสวัสดิการก็ 30,000 ปลายนะครับ 30,000 7,000 8,000 9,000 นี่แหละนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ M856 ของ Taurus นี่ก็ได้สร้าง ได้ผลิตรุ่น Ultralight ขึ้นมานะครับ Ultralight นี่ก็ตัวโครงปืนก็จะเบานะครับ เป็นอลลอยที่เบานะครับ แล้วก็ ทำเป็นโครงสีม่วงสี แดงสีฟ้าออกมาก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับโม่ก็ยังคงบรรจุ6นัดเหมือนกันเช่นเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าตัวปืนนี่จะเบากว่า M856 ที่เป็นสเตนเลสทั้งกระบอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยว Taurus นี่นะครับบริษัทเขาเคยถูก บริษัทผลิตปืน Smith & Wesson ไปเทคโอเวอร์ช่วงหนึ่งนะครับ Smith & Wesson ก็เลยถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตปืน ลูกโม่ให้กับ Taurus ไปนะครับ Taurus ก็จึงเปรียบเสมือน ปืนจำลองนะครับ ของ Smith & Wesson อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้ Taurus นะครับก็ผลิตปืนส่งขายยังตลาดอเมริกานะครับ ก็ ทำตลาดได้ดีระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ ในประเภทปืนพวกราคาถูกนะครับราคาเนี่ยจะไปแข่งกับ Smith & Wesson คงไม่ใช่นะครับ แต่คุณภาพนี่ไม่ด้อยไปเลยไม่ด้อยจาก Smith & Wesson เลยนะครับ น้ำหนักปืนนะครับเดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ขออนุญาตชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าปืนหนักเท่าไหร่นะครับ656 กรัมนะครับปืนกระบอกนี้ หนัก656 กรัม ถ้าบรรจุกระสุนใส่ครบทั้ง6นัดเนี่ยก็ น่าจะหนัก ในราวสัก800 กรัมไม่เกินนะครับไม่เกิน800 กรัมนะครับสำหรับปืน ลูกโม่เทารัสสเตนเลส M856 กระบอกนี้ครับ ครับผมจะทดลองยิงนะครับ ด้วยกระสุนหัวตัดของ กระสุน .38 นะครับ กระสุนแบบหัวตัดจะลองยิงหมายเลข5นะครับเลข5ในเป้านะครับ ยิงไปที่เลข5ผมจะลองทดสอบสัก10นัดนะครับ5นัดแรกที่ผมยิงนะครับ ผมเล็งจี้ใส่ที่เลข5นะครับ ผลก็ที่ได้ก็คือโดนเข้าเนี่ย1 2 3 4 5นัด นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปยิงอีกสัก5นัดดูนะครับว่าจะบีบกลุ่มกระสุนได้หรือไม่นะครับ ก็เท่าที่ได้ลองยิงเมื่อกี้ใน5นัดก็ปรากฏว่า ไกของปืนนิ่มมากนะครับไกคมมากเลยครับ ครับชุดที่2จะทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ5นัดนะครับ ยิงไปที่หมายเลข5ของเป้าเช่นเดิมนะครับ ยิงไปที่ตัวเลข5นะฮะ5นัด ครับ5นัดหลังนี่ก็โอ้โหนะครับ 1 2 3 4 5นะครับแม่นะครับ <laughs> ต้องยอมรับว่าฝีมือตัวเองไม่นิ่งพอนะครับ นี่นัดสุดท้ายพลาดนะครับ ใช้กระสุนจริงลองดูนะฮะ ผมยิงกระป๋องกาแฟกระป๋องนี้นะครับ จากระยะประมาณ เกือบ20 เมตรนะฮะ ปรากฏว่านึกว่าจะไม่โดนนะครับผมก็ยิงอยู่ประมาณ 3-4 นัด ที่ไหนได้มันมีโดนอยู่นัดหนึ่งนะครับ แต่อยู่ในกระป๋องนี้ก็มี น้ำกาแฟหลงเหลืออยู่นะฮะ ยังตั้งอยู่ที่เดิม <laughs> แปลกเหมือนกัน คงจะเป็นเพราะว่าความเร็วของหัวกระสุนนะฮะ จากลูกจริง ที่มันทะลุผ่านเฉยๆนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.